แสดงว่าเพิ่นให้เฮาไปเฮ็ดอันนั้นอยู่พุ้นนี่เนาะ
ข้างนอก
หลังนั้นเด้ หลังเก่า
โอ้ย ภาษาภาคกลางนะ
โอ้ ผู้บ้านถือว่า มันก็น้อยเกิน
ทาสีสลับแล้วเด้อ
ฮะ
ทาสีดำก็มีผสมเนาะ
เออ สิเฮ็ดหลังคาผสมให้เราตัว โอ้ย มันจะลงกันยาว
แต่อยู่นำกัน บ่ค่อยนอนนำกันนะ
อยู่นำกันเนาะ อยู่กันนั่นว่า
บ่ค่อยนอนนำกันเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดหลังเดียวอยู่นำกันนี่ โอ้ย
เป็นคนละหม่องเฮ็ดว่า เขาสิมาเห็นนำเราหวา เราทำทีบ่ให้เขาฮู้ว่าอยู่นำกันจังซี่
เพิ่นอยู่นำกันเลย
ไปหากันเลย
โอ้ย เรามาหากัน มาหากัน โอ้ เพิ่นให้ผู้ตัว ให้ว่า ครับ ว่าผู้ใหญ่ยาวตาย
แม่นเนาะ
โอ้ย เออ ว่ามันร้องคนละสิตายก่อนเนาะ ผู้ป่วยบ่ตาย
แข็งแรงขึ้นมาก่อนอยู่เว้ย
ผู้ป่วยบ่ตาย
เขาคงเต้น
เออ ยังแข็งแรงขึ้นมาเนี่ย
ขอบ่ได้ล้านจักหน่อยว่าติ
โอ้ย ใครว่าสิว่าเราสิตาย ว่าเราตาย ผมบ่เชื่อ
ใครมานั่นว่าติ โอเค ยาวตาย บ่แม่นว่าติ
ผู้ใดสิเชื่อก็เป็นเม็ดในบ้านนั่น
แต่ว่ายายนี่อยู่เราป่วยเนาะ แต่ผู้เหงาเราฟื้นตัวมา โอ้ย แต่ก่อนแต่ผมเป็น สส ไอ้กล้อง ตีเกมยังไม่ท้อง ไอ้กล้องถ่ายวิดีโอเทศบาลนี่
ผมก็ไป
โอ้ย เอ้า คือเงียบแท้ละทางนั้น โอ้ คือได้นั่งจุ้มกันแล้ว
ผมเฮ็ดมาสาม ประกวดร้องเพลงแม่ยังไงตะกี้ว่ากันเฮ็ด โอ้ย เฮ็ดไปว่ากี่คนเนี่ย ไอ้คนนี้เฮ็ดยากอยู่
ไม่ท้องเลย
เมื่อวันละนั่นก็ก่อนนั่นก็ไหว้พ่อยังก็ โอเล่นะ
วอนพ่อ
วอนพ่อ
ทองสองแสนตัว ผมนี่ล่ะอำนวยการสร้าง
แสนน่ะ
ให้แก่แต่งให้ เป็นผู้เฮ็ดดนตรี
ลง สส ก็บ่ได้
ลง สจ.
ลง สจ. สส
สจ.
เล่าเลย
สจ.
มีปัญหากับที่คุณเด้ โบราณรู้เลยว่าเขาเจ้า